สวัสดีครับผมต้นนะครับวันนี้เราจะมา DIY นะครับทำ cooling กันนะครับคือทำน้ำเย็นให้กับตู้ปลานั่นเองนะครับคือตอนนี้ มันมีหลายๆที่แนะนำมาว่าไอ้แผ่นทำความเย็นเนี่ยมันสามารถควบคุมในเรื่องของความเย็นในตู้ปลาได้นะครับวันนี้เราก็เลยมาทดลองกันว่ามันควบคุมได้จริงไหมนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์ของเราก่อนนะครับ อันดับแรกเลยที่ขาดไม่ได้นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าตัว ทำความเย็นนะครับจะประกอบไปด้วยแผ่น Peltier นะครับคือแผ่นทำความเย็นไอ้แผ่นเนี่ยมันจะทำความเย็นด้านหนึ่งแล้วก็ทำความร้อนด้านหนึ่งนะครับหลักการของมันเนี่ยมันจะเอาความร้อนเนี่ยระบายออกมาทางตรง heat sink นะครับตรงนี้เขาเรียก heat sink นะครับผม heat sink แล้วก็เอาพัดลมเนี่ยเป่าออกไปนะครับด้านอีกด้านหนึ่งเนี่ยอีกตัวพัดลมอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะดูดลมเย็นเข้ามานะครับเอาความร้อนออกไปนะครับแลกเปลี่ยนความร้อนกันนะครับส่วนแผ่นด้านบนเนี่ยที่มันเย็นน่ะนะครับเราจะใช้เป็นอลูมิเนียมตรงนี้นะฮะจะเป็นอลูมิเนียมใช้น้ำไหลผ่านความเย็นนะครับแล้วก็จ่ายเข้าตู้ปลาแต่นะครับแต่ตอนนี้คือเรามี2ตัวนะครับเราก็เลยเอามา connect กันนะฮะเข้าแล้วก็ออกนะครับ แล้วก็เข้าแล้วก็ออกนะครับมาเข้าอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็เอาออกไปอีกชุดหนึ่งคือไปที่บ่อปลา นะครับโดยใช้ตัว ปั๊มน้ำตัวนี้โอ้ยปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ เป็นการขับเคลื่อนน้ำหรือทำให้น้ำมันไหลวนแบบนี้ดูนะดูทิศทางลมนะ ดูทิศทางนะครับ ดูนะ นี่ดูนี่ปึ๊บ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะผมเอาอากาศเข้าไปนะ เห็นไหมครับ นี่หลักการจะประมาณนี้เลยนะครับ แต่คราวนี้ ตู้ของเราเนี่ยจะมีขนาด 24 ลิตร ก็คือเป็นตู้เล็กสุดละที่เราจะเอามาเลี้ยงปลากันนะครับเราก็จะมาทดลองว่ามันควบคุมหรือว่ามันคุมอุณหภูมิได้จริงไหม นะครับโอเค เดี๋ยวตอนนี้อุณหภูมิของเราอ่ะมันอยู่ที่31เนาะ31 องศาเซลเซียสนะครับผม ตัวทำความเย็นเนี่ยผมเปิดไว้ตลอดเลยนะครับผมจะมาดูว่าอุณหภูมิ มันจะทำ ลดลงได้เท่าไหร่หรือไม่ลงเลยอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันผมจะใช้หลักเกณฑ์ในการตัดสินใจว่าลงไม่ลงคือ1ชั่วโมง1ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าไอ้31 องศาเซลเซียสเนี่ยเปิด2ตัวเนี่ยอุณหภูมิจะลงมาได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาลองกันเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับตัวนี้ อันนี้คือกล่องนอกเรื่องนะครับผมทำมาคุมไว้เฉยๆเอาไว้อ่านค่าอุณหภูมินะครับ เปิดเสร็จปุ๊บนะครับเริ่มทำงานแล้วนะครับกระบวนการก็มีการแลกเปลี่ยนความร้อนกันนะครับข้างล่างจะร้อนครับข้างบนจะเย็น นะครับ น้ำก็ถูกไหลวนละนะครับ โอเคเดี๋ยวอีก1ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาเจอกันครับผม โอเคครับ ตอนนี้เวลาผ่านไปชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับ ก็ผลที่ได้นะครับคืออุณหภูมิของน้ำนะครับลดลงนะครับจาก 31 นะครับ ตอนนี้เหลือประมาณ 28.5 เกือบ 29 องศานะครับ ดิฟกันประมาณ 2 องศานะครับ ประมาณ 2 องศานะครับ นั่นแปลว่า ถ้าตู้ขนาด 24 ลิตร หรือ 16 นิ้วเนี่ยนะครับ สามารถใช้ไอ้ตัวแผ่นแพนเทียเนี่ยหรือว่าตัว ทำความเย็นเนี่ยได้นะครับ แต่ถ้าตู้ใหญ่กว่านี้ผมมองว่า น่าจะรับไม่ไหวในเรื่องของแผ่นทำความเย็น 2 แผ่นนี้นะฮะอาจจะต้องเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะอาจจะเพิ่มเพื่อจะทำให้น้ำมันสามารถทำความเย็นได้นั้นสรุปนะครับเครื่องทำความเย็นสามารถทำอุณหภูมิลดอุณหภูมิน้ำได้ 2 องศานะครับเวลาผ่านไปชั่วโมงกว่านะครับเราสรุปแล้วว่าอุณหภูมิมันลดได้จริงๆนะครับแต่ถ้าการจะเอาไปใช้งานนะครับใช้งานจริงๆเนี่ยให้มันใช้งานได้นะครับเราจะต้องพึ่งพาอุปกรณ์อยู่อีกหนึ่งสิ่งนะครับก็คือกล่องควบคุมนะครับตัวนี้นะฮะตอนนี้เรากำลังทดลองในส่วนของ อุณหภูมินะครับคือกล่อง Sun Off นะครับ ตัวนี้มันใช้ประโยชน์อะไรนะครับมันจะมีสายเซ็นเซอร์นะครับก็คือ ตัวนี้นะครับเป็นการวัดอุณหภูมิของน้ำอยู่ตลอดเวลานะฮะ นะครับเพื่อเป็นการสั่งปิดเปิดชุดควบคุมความเย็นนั่นเองนะครับถ้าเราไม่มีกล่องเนี้ย ระบบมันจะรันตลอดเวลาเลยนะครับจะรันตลอดเวลาเลยนะครับส่วนค่าไฟนะครับหรือสิ่งที่เราต้องจ่ายเพิ่มถ้าเราเพิ่มอุปกรณ์2สิ่งนี้ขึ้นมานะครับ จากการที่ผมได้วัด แล้วนะฮะตัวนี้มันกินอยู่ประมาณตอนแรกอ่ะมันสตาร์ทอยู่ที่160นะครับตอนนี้ทำความเย็นได้มันก็ค่อยลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเหลือ90กว่าละนะครับแต่ทีนี้เรามาลองคำนวณกันเล่นๆนะครับ ผม คำนวณผ่านแอป ชื่อแอปว่า Evo Energy นะครับตัวนี้นะฮะผมกดเข้าไปนะครับตัวนี้แอปตัวนี้มันสามารถที่จะ คำนวณค่าไฟได้เลยนะครับสมมติว่าเราต้องการกำลังไฟเท่าไหร่นะครับสมมติว่าผมให้เต็มที่เลย160เพราะว่ามันสตาร์ทที่160นะครับผมใส่ไปเลย160แล้วก็โอเคนะครับตอนนี้ เวลาที่ใช้ต่อวันผมใส่ไปเลย24ชั่วโมงคือ1วันนะครับ มันคำนวณมาให้เสร็จสรรพเลยนะครับว่าต่อวันเนี่ยเราจ่ายค่าไฟเท่าไหร่ก็คือ3บาทกว่าๆนะครับ3บาทกว่าๆ1เดือน115บาทนะครับแต่มันไม่ถึงนั้นหรอกครับเพราะว่า วัตต์กำลังวัตต์มันลดลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จ่ายต่ำกว่า100แน่นอนนะครับถ้าเพิ่ม2ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมถ้าถามว่าหน้าหนาวแล้วอุณหภูมิต่ำลงมันจะแก้ไขยังไง นะครับเนื่องด้วยตัวแผ่นเพนเทียนะฮะหรือตัวทำความเย็นน่ะมันจะคุมอยู่ที่เราตั้งไว้อาจจะตั้งไว้ที่28แต่ถ้าอุณหภูมิมันหนาวขึ้นเรื่อยๆตู้น้ำมันก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆเหมือนกันสิ่งที่เราเอามาแก้นะครับคือ นี่เลยฮะ ตัวฮีเตอร์นะครับตัวฮีเตอร์ตัวนี้ก็ เหมาะกับการเอามาใช้ในช่วงของหน้าหนาวหรือหน้าฝนที่อุณหภูมิทั่วไปมันต่ำลงกว่าที่เราตั้งไว้นะฮะอันนี้ก็คือตอบโจทย์นะครับก็ต้องใส่เพิ่มเข้าไปนะครับผมต่อมานะครับผมพูดเป็น2เคสนะกันนะครับถ้าเอาไว้ที่ทำงาน เปิดแอร์ตอนกลางวันนะครับแอร์จะทำงานตลอดเวลานะครับ ก็อาจจะใช้ฮีเตอร์เข้ามาช่วย นะครับฮีเตอร์เข้ามาช่วยควบคุมอุณหภูมิของน้ำในตอนกลางวันนะครับส่วนตอนกลางคืนเราสามารถใช้แอปพลิเคชันของกล่อง Sunbox ตรงนี้นะฮะ Sunoff ถ้าผมพูดไม่ผิดนะ Sunoff ตรงนี้เอามาให้มันสั่งงานในตอนกลางคืนนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันหรือกลับกันนะครับเอาไว้ในห้องนอนนะครับเราก็ ตอนกลางวันเนี่ย อาจจะไม่อยู่บ้านนะครับเราก็เปิดให้กล่องSunoff ตัวนี้หรือว่าตัวควบคุมอุณหภูมิเนี่ยให้มันทำงานควบคุมอุณหภูมิน้ำในตอนกลางวันนั่นเองนะครับส่วนตอนกลางคืนเนี่ยก็อาจจะใช้ฮีเตอร์ในการควบคุมนะครับเพื่อจะให้น้ำรักษาระดับองศาที่เราต้องการไว้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับสรุปนะครับผมตัว ควบคุมหรือกล่องตัวนี้หรือกล่องแพนเทียตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะทำอุณหภูมิได้นะครับแต่มีแต่นะครับเท่าที่ผมลองตรงนี้คือผมจะพูดถึงแค่ตู้ 16 นิ้วนะครับน้ำ 24 ลิตรแค่นี้นะครับส่วนระบบใหญ่กว่านี้ผมไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่สามารถที่จะทำน้ำได้ถ้าน้ำเยอะกว่านี้นะครับอาจจะต้องเพิ่มหรือสั่งซื้อตู้ cooler มาใหญ่ๆเลยอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่เป็นการทดลองเฉพาะตู้เล็กตู้นี้เท่านั้นนะครับผม ก็คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆว่าคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ